โอเคครับผมนี่เป็น Yamaha QBIX นะครับคันนี้ใหม่สุดครับผม จดเดือนสิบปีสองศูนย์นะครับใหม่มากๆครับวิ่งมาเพียง สามพัน โลนิดๆเท่านั้นเองนะครับดูได้เลยครับดอกยางนะครับ ลึกนะครับเต็มเน้นๆนะคันนี้นะครับใช้งานน้อยมากนะครับ ใหม่สุดๆเลยครับรถเดือนสิบ นะครับผมดูดอกยางหลังได้เลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมเลย นะครับลึกมากๆเลยนะ เนี่ย ลึกจริงๆนะครับผมโอเคเราไปดูสภาพตัวรถเลยนะครับ คันนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับคันนี้นะครับ นะครับผมจะมีเพียงรอยใช้งานนะครับหนีไม่พ้นอยู่แล้วครับรถมือสองนะครับ นะฮะ รอยใช้งานจะมีอยู่ตรงช่วงเท้าตรงนี้นะครับนะครับเนี่ยเห็นไหมเลย นะครับ ประมาณนี้ครับตรงนี้จะเป็นรอยง่ายมากนะครับ โอเคส่วนต่างๆก็จะ สวยนะครับ ผมจะไล่ให้ดูเห็นชัดๆเลยนะ เนี่ยครับน็อตเนิตเงาคมกริบเลยนะครับรถใหม่จริงๆนะครับผม แค่ค่ายางก็คุ้มแล้วครับดอกยางเต็มสภาพเครื่อง สามพัน โลครับวิ่งน้อยมากๆแล้วครับ นะฮะโอเค ดูข้างหน้าครับ ใสกิ้งเลยนะ ใสมากๆครับ นะครับ เส้นสียางยังอยู่เลยครับเนี่ย นะครับ สวยครับคันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกเขาจะมีรอยใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นรอยใช้งานเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ สภาพของสภาพเครื่องนี้ สุดยอดครับคันนี้ นะฮะนี่ครับ ผมจะไล่ให้เห็นชัดๆนะครับรอยก็จะมีรอยตรงนี้อีกนิดนึง นะครับ ดูข้างในฮะ ใสจริงๆนะครับเต็มเติมมันอยู่นะครับสีฟ้าเนาะ นะครับ เครื่องครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับรถใหม่จริงๆนะครับสภาพโครงสภาพเครื่องยังใสอยู่เลยนะครับเนี่ย นะครับเครื่องโช้คอะไรใสหมดเลยนะ นะครับผม ดอกยางหลังลึกสุดๆเลยนะครับลึกมากๆเลย วิ่งน้อยครับไมล์แท้แน่นอนครับที่นี่นะครับการันตีเลยนะครับ ข้างหลังนะ นะครับ สวยครับโอเค โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูยูบ็อกกันเลยนะครับข้างในนะครับผม คันนี้แผ่นป้ายอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงรถนะครับเลขสวยด้วยนะครับแปดแปดหกแปดนะครับคันนี้ นะครับนี่จะเป็นสำเนารถเดี๋ยวผมให้ดูนะนะครับ จดวันที่หนึ่งเดือนสิบนะครับ สองห้าหกสามนะครับใหม่จริงๆนะครับ นี่ฮะสิ้นภาษีหนึ่งเดือนสิบนะครับ แล้วก็รู้สึกข้างหลังจะมี พรบ ใบแผ่นป้ายภาษีนะครับคันนี้ เนี่ยฮะหนึ่งตคสองห้าหกสี่ครับใช้ได้ยาวๆเลยครับ สบายๆนะฮะ คันนี้นะครับผมส่วนเรื่อง ป้ายนะครับถ้าโอนที่จังหวัดอื่นก็จะได้ป้ายจังหวัดที่โอนนะครับผมอันนี้ไม่ต้องห่วงเลย นะครับจะมีสมุดคู่มือรับประกันมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตรวจคู่มือนะครับ มีมาหมดนะครับ ชิปการ์ดของ Yamaha ก็มีมานะครับคันนี้ใหม่สุดๆนะครับ ดูน็อตเนิร์ดนะฮะ แต้มเติมยังอยู่เลย นะครับผม หนึ่งเดือนสิบครับ ใช้มาไม่กี่เดือนเท่านั้นเองครับ สองสามเดือนเท่านั้นเองนะครับรถนะครับผม โอเคดูหน้าไมล์ครับ ใช้งานน้อยมากครับ นี่ครับ สามพันสามร้อย โลนะครับ ไมล์แท้นะครับผม โอเค ลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับ ง่ายๆครับ นิ่ม QBIX นะครับ เนี่ยฮะ ไฟเดี๋ยวดูไฟหน้าครับ สูงต่ำติดหมดนะครับ เห็นไหมเอ่ย หลอดเส้นติดหมดนะครับ ไฟเส้นตรงนี้นะครับ แอล อี ดี นะครับ ติดหมดนะฮะ โอเค ดูข้างไฟท้ายครับ นี่ฮะ เต็มเส้นเส้นนะครับ รถใหม่ครับคันนี้ ไปหา QBIX ไมล์แท้นะครับ สามพัน โลแท้ๆแล้วก็ รถไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะครับ ใช้ จดมาวันที่หนึ่งเดือนสิบนะครับ เดือนสิบแล้วนะครับ ปีสองศูนย์นะครับ ใหม่มากๆแล้วครับ ใครหาใช้งานอยู่ผมว่าคันนี้แนะนำนะครับ แค่สภาพยางสภาพเครื่องที่มัน สามพัน โลแท้ก็ คุ้มแล้วครับนะครับ ราคานี้โอเคครับสำหรับ QBIX คันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ยินดีนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ เออเดี๋ยวลืม อ่า เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังก่อนนะครับ นะครับ ตั้งขาคู่มันจะดูสั่นๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วปกตินะครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวยมากนะครับคันนี้โอเคครับผม สวัสดีครับ